มาในห้องแล้วผมเจอตัวโอเลออนนะ เป็น skin ที่สุดจะอลังการมาก อุ้ย เขารีโคฟขึ้นสูงมากเลย คนนี้เขาดอทไปทางไหนเนี่ย ไม่ดอทเลยเหรอ เกินคาดนะเนี่ย เขาไม่ดอทเลย โอ้โห ดีผมไม่รีบเดิน ฮึบ ฮึบดาวไลท์ดาวไลท์ดาวไลท์ ยังไง ไม่เอา <laughs> ไม่เอาเอ็นซิกอย่างนี้สิ แม่ คิดจะกดเอ็นซิกข้างนอกอย่างเดียวเลย โหนี่ก็สูงเกิน เอาจะสูงไปไหน ผม save เขา <laughs> save เขาเฉยเลย แล้วเข้าเหรอ อ๋อไม่ใช่ <laughs> อีโวแต่ด้วยผมโดนแอคใส่อีกแล้ว ผมโดนแอคใส่อีกแล้ว คนจากคลิปก่อนเลยดีกว่า นี่เน่ ไปโดนด้วย <laughs> ขออนุญาตกดกลับ <laughs> อุ้ย อุ้ยอุ้ยอย่าไม่ตายเนี่ยนึกว่าตาย ตาย ตายของแท้เนี่ย คนนี้ผมเคยเจอเขา spam skill เหรอ สแปมสิรออะไร เนี่ยผมโดนแล้วนะ เป็นไงล่ะ อ้าว ไปแซ่ไปครับผม อุ้ย อุ้ย ยังรอด ยังได้อยู่ <laughs> ก็พับปืนมันเด้งก็ผมมันเด้ง มันเด้งขึ้นอย่างเงี้ย เห็นปะเนี่ยศัตรูมันจะตีไม่โดน โอเคตัวนี้โดนแล้ว โอ้โหนี่ก็สแปมไม่หยุดจริงๆ โอ้โห ผมโดน ดาวซิก อืมไปขึ้นไปเลยเสยขึ้นไป ไปแซ่ ปาไป ปาไปอีกอันนึงไม่โดนอีก อืม ไม่ตายด้วยอึดจริงๆ โอ้โห <laughs> พี่บูลลี่เขาให้ผมเลยผมผมจะบูลลี่ยังไงดีเนี่ย ขอปืนขอปืนกัน เอ็นไลท์เอ็นไลท์ เอ็นไลท์ต่อเลยเขาไปครับผม เอ็นไลท์ไปเอ็นไลท์ <laughs> อุ้ย เออเขาหยุดด้วยนะเขาหยุดให้ทำด้วยนะ <laughs> ก็เจอความรู้สึกโดนสแปมยังฮะ นี่เนี่ย ดอกนี้เน้นๆ <laughs> ดอกนี้เน้นๆสะใจเวอร์